น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้จะพาทำวิธีปอกมะละกอเรดิสสุกค่ะพี่น้องจ๋าไปเฮ็ดนำกันเลยจ้าค่ะ ตอนแรกก็ตัดหัวตัดท้ายมันออกเด้อค่ะเด้อแล้วก็ปอกเปลือกออกแบบนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋าปอกง่ายๆเด้อค่ะมะละกออันนี้มันจะแข็งนะคะ เนื้อแข็งแต่ว่าไออร่อยนะคะ หวานหอมอร่อยเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามะละกอนี่จะเป็นยาระบายอย่างดีเลยนะคะสัตว์ผู้ใดท้องผูกท้องอืดหรือว่าบ่บ่ถ่ายเนาะค่ะเนาะเฮาสิกินมะละกอช่วยในการระบายได้ดีมากเลยเด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นก็จะทำการปอกแบบนี้เด้อค่ะนี่ปอกได้แบบนี้แล้วนี่ค่ะเฮาก็สิผ่าเลยค่ะพี่น้องจ๋าผ่าแบบนี้แล้วก็เราก็จะเอาเม็ดมันออกค่ะบัดนี้พี่น้องจ๋าสีสวยมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าสีส้มสดสวยน่าทานมาก แล้วเราก็จะเอาเม็ดออกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ เอาเม็ดออกง่ายๆนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกชิ้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเราบางคนก็สิใส่ซ้อนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่น้องวุ้นสิใส่มีดตัดแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องจ๋านี่ เนื้อแข็งมากนะคะ ไม่ต้องกลัวมันเละเด้อค่ะแม่น้องวุ้นล้างมืออยู่เด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ พอเราเอาเม็ดออกครบทุกชิ้นแล้วก็สิได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ มาค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ พี่น้องจ๋านี่ พอเม็ดออกครบทุกชิ้นเราก็จะได้แบบนี้แล้วเฮาก็สิมาสับเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ พี่น้องจ๋าเฮ็ดง่ายๆค่ะสำหรับวิธีปอกมะละกอของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่สับเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ค่ะ พี่น้องจ๋าสุกนะคะแม่น้องวุ้นชิมดูชิ้นหนึ่งแล้วหวานมากนะคะ สุกแล้วก็เนื้อแข็งดีมากเลยนะคะ ไม่เละนะคะ บ่เละบ่เปื่อยค่ะพี่น้องจ๋ามะละกอนี่สิเป็นมะละกอที่เนื้อแข็งสุกก็ยังแข็งดีเหมือนเดิมนี่ค่ะเฮาก็สิสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋าหวานหอมมากเลยนะคะ ลองซื้อทานมาดูลองซื้อมาทานดูได้นะคะสำหรับมะละกอเรดีสนะคะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ พอเราทำเป็นชิ้นพอดีคำก็จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ